y ล Happy New Year Happy New Year มาเล่นน้ำด้วยกันค่ะโอเค Let's fight Let's fight โน้ตสันหนาวโอ้มายก็ไหนแฮปปี no oh happy, happy ้แฮปปี Let ้แล้วไปเล่นน้ำดีกว่าแค่นี้แหละแค่นี้ก <rider> ่อน <homage>